เอาอึบหนึ่งสองสามสี่จื้อ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็พาช้างเข้ามานะโอ้โห ผู้สาวนะครับ ผู้สาวสวยนะครับ อะไรนะ
ไฟดับไหมครับ
ไฟดับสิครับ
ดับไหม
ดับสิ ทำไมคุณจะมาลงคลิป
ครับ ว่าทางนี้ไม่ดับครับผม
อ๋อ
เข้าเลยทีนี้
บายบายผู้สาวก่อนนะครับผู้สาวมาจากกรุงเทพนะครับ ว้าว นั่งเฝ้าบัวบานอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับชอบบัวบานมาก เอ๊บัวบานเองไปโปรยเสน่ห์ไว้ตอนไหนฮะ ฮะ ฮะลูก ว่าผู้สาวบ่สนแล้วตอนนี้อยากแทงคน อยากแทงคน โอ้ยอุจุอุจุแทงแม่ก็ได้มึงเป็นก้าวบัวบานคือเก่งคักโพด ทำไมไม่ลงคลิป โอ้ยจัดซะบ่จัดซะบ่จุจุจุแน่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  อะเด้อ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 นึกว่าจะเก่งอะเด้อพอเขาเดินมาก็อะเด้อโอ้โหนึกว่าจะแทงอะเด้อ ว่าสร้างข่อยดีไหมอะเด้อ นึกว่าจะเก่งอะเด้อพอเขาเดินมาแล้วนิ่งเลยอะเด้อ บออย่าติดคุกขันขาโคตรอย่าติดคุก แม่บอกอย่าไปเชื่อมันมันกี่ตัว บ่เก่งดอกผมว่านี่ บ่ใจดอกบ่เก่งดอก เดี๋ยวถอยถอยเอาอุ๊บหนึ่งสองสามสี่จื้อ <laughs> เบรกน้ำดอก เออ พอเขาย่างหนีเลยเก่งคัก พอเขาเดินมาใกล้ๆนะ เอาโยนโอ้ยติดขาซื้อ เอา เดี๋ยวบ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็พาช้างเข้ามานะโอ้โห เนี่ย แค่นี้ก็เอาใช่ไหม มีแห้งแล้ว มันมีแห้งแล้ว ปวดแม่บอกนี่ไปหาเห็ดคน โอ้ง่าหัก ไปหาเห็ดคน ไปเห็ดคนเห็ดหยัง อยู่ซื่ออยู่ซื่อคือแม่นี่แม่ไปเห็ดคน เห็นบ่แม่ก็ได้อ้วน ขันเฮาไปเห็ดคนคนกสิกล้าเขามาหาเฮาหลาย คันเฮากัดคน คนก็สิบ่กล้ามาหาเฮา เฮาก็สิอยู่ไกลๆพุ่น เห็นบ่ยืนคือแม่นี่สวยๆ โอ้ยืนคือข่อยก็ล้อกันนั่นแหละข่อยยืนอยู่ซื่อคนก็มาหาดอก โอ้โหนี่เจ้าเห็นบ่นี่เจ้าเห็นหยังบ่นี่แม่แม่เห็นบ่นี่แม่เออนี่นี่ เห็นบ่แม่นี่เห็นบ่กินตีนเห็นบ่แม่ อืม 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 ข้าวอิหยังนะ หิวข้าว กินข้าวนำแหน่ เจ้บอกเอามาให้กินนำแหน่ อยากกินข้าว อยากกินข้าว หิวข้าว อย่าไปหากินคือคนมันบ่ดี เฮ้ย แนมหาหยัง อิหยัง อิหยังนี่ ฮะ เอาดากถูอาจ้าอาจ้า อาจ้า โอ้เฮ็ดเสานี่ดีคือกัน บัวบานสิได้ถูอาจ้า อาจ้า มีแฮงบ่ลูก หึ มีแฮงไหมครับ คุณมีแฮงหรือเปล่า โอ้ย เบื่อบัวบานนี่ เป็นอิหยังดอก นี่แม่กินตีนบ่ฮะ เจ๊ไพยินข่าวว่าดังบ่เจ้าน่ะกินตีนบ่ กินตีนข่อยบ่เจ๊ไพ กินตีนข่อยบ่เจ้ากินตีนข่อยบ่ เจ๊ไพก็บอกว่าบ่กินดอกตีนนะ มีตับเด็กน้อยบ่ กินตับเด็กน้อยเอามันสิลามมาหาพ่อเลย พ่อกินตีนบ่ บ่กินดอกลูก เอาไปไกลๆบ่อยากกิน กินหางบ่ นี่ถ้าเจเป็นช้างดึงหางนะขาดเลยนะครับนี่ เออ ยังกิน ฮะคือแบ่งพ่อกินแน่ หาบัวบาน คุณได้อะไรกินจ๊าบ ได้อะไรกินเอ่ย กินตีนบ่ ท่านผู้ชมรับประทานบ่ เขาเล็งอยู่นะครับเขากลัวโดนผมแรง นี่นะไป เหยียบขาควานเจียวนะครับบวมเลย ยังไม่ได้สัมภาษณ์น้องเลยนะฮะ โหดู ยืน เท่มากเลย ส่วนเชือกนู้นนะครับไม่ค่อยได้ไปหาเท่าไหร่นะฮะ มันจะพาอยู่กับไอ้บัวบานอยู่ข้างหน้าน่ะ ไปกินกล้วยให้น้องนะ เพราะว่าผมวางแผนไว้ว่าเวลาเอาบัวบานออกไปข้างนอกอ่ะแขกก็จะมาหาเยอะใช่ไหมพอแขกมาหาเยอะบัวบานก็จะได้กินกล้วยเยอะอู้ เปิดโยนผ่านหนาเจด้วยวะก็เก่งเท่ บัวบานก็ได้กินกล้วยเยอะเสร็จแล้วก็กินไม่ไหวครับ ก็จะให้ตัวนู่น ไอ้จอยเนี่ยไปกินช่วยครับ กินให้มันอ้วนตายไปข้างนึงเลยครับ นะลูกนะ บัวบานเนี่ยกิน10 หวีนี่ก็ไปแล้วครับ แต่ไอ้จอยเนี่ยโอ้โหกินได้แบบสูสีกับแม่นะไอ้จอยนะ อ้าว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  อะจุย กินตีนบ่ เอายกให้เจ๊ไพ่กินนะเออเจ๊ไพ่กินบ่ เจ๊ไพ่ เจ๊ไพ่กินตีนบ่ โอ้ย บัวบานเฮ็ดเป็นตัวถีบตัวเดียวอะไรลูกเขาไม่กล้าเอาขาลงไปนะครับ เขากลัวแม่เขาจะดึงไว้ มีครั้งหนึ่งดึงร้องโอกเลย <laughs> แม่ดึงขาไป <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่เห็ดเบิ่งเบิ่ง กวนประสาทอีดีเลยบัวบาน โอ้คนรอยังคือดอก คนบ่รอว่าต้องเฮ็ดนำ โดยเฉพาะพ่อสิงห์พ่อเสือบ่ต้องเฮ็ดนำบัวบาน บัวบานเฮ็ดจั่งใดก็รอดอกเฮ็ดจั่งใดก็คือเฮ็ดจั่งใดคนก็เบิ่ง เนี่ยเอาบักนาตีซื้อคนก็เบิ่งน่ะ เนี่ยเห็นบ่ เอาไปเอามาจากไหนวะนั่นน่ะฮะ เออ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อหน้ามึน เบิ่งเอียง แผ่นสมาร์ทบอร์ด โอ้ย ไปเอามาจากไหนวะเนี่ยฮะ สงสัยลมพัดปลิวมานะครับ คาบ แผ่นสมาร์ทบอร์ดเฮ้ย จะคาบมาทำไมฮะ เห็นบ่คาบซื่อๆก็รอเออเข้าใจแล้วว่ารอเอาโอเค เอาหันไปให้เจเบิ่งอีก เจบอกโอ้บ่เล่นน้ำมันแหละเบื่อแล้วมัน เป็นอยู่เบิดมือ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจครับผม สวัสดีครับ แผ่นสมาร์ทบอร์ดทิ้งก่อน ดื้อ